จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สืบสานงานประเพณีแห่นางดานอลังการเมืองนครหนึ่งเดียวของประเทศและของโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวมหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนคร The Only in Thailand ค่ะ และคำของวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ที่สวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นางโชติกาอัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลมหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนคร
กว่าสามร้อยชีวิต ร้อยเรียงเรื่องราวอย่างลงตัว
สืบสานงานประเพณีแห่นางดานอลังการเมืองนคร
รวมทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆสุดยิ่งใหญ่อลังการที่เดียวครั้งเดียวโชว์เดียวหนึ่งเดียวในประเทศไทย
หนึ่งเดียวของประเทศและของโลกค่ะส่งเสริมการท่องเที่ยว มหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนคร โดยมีนายสมชัยลีลาน้อย
โดยกิจกรรม
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว เข้าร่วมชมพิธีแห่นางดานเมืองนคร แห่งเดียวของประเทศ ประเพณีเก่าแก่ของเมืองนคร หนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญของงานมหาสงกรานต์เป็นจำนวนมากค่ะ
พิธีแห่นางดานเป็นประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งมีชุมชนพราหมณ์เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราชและกล่าวพศหนึ่งพันสองร้อยครับโดยเป็นงานประเพณีที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเพื่อบูชาเทพบริวารในคติพราหมณ์โดยนางดานหรือนางกระดานเป็นแผ่นไม้กระดานที่มีความกว้างหนึ่งศอกสูงเซ่ศอกแกะสลักเป็นรูปเทพบริวารในคติความเชื่อของพราหมณ์จำนวนสามองค์แผ่นแรกคือรูปพระอาทิตย์และพระจันทร์แผ่นที่สองรูปพระแม่ธรณีและก็แผ่นที่สามคือรูปพระนางคงคาโดยทั้งสามแผ่นจะนำมารวมกันในขบวนแห่เพื่อรอรับเสด็จพระอิศวรที่เสด็จมาเยี่ยมมนุษย์โลกณเส้าชิงชา ที่เชื่อกันว่าการเสด็จมาเยี่ยมมนุษย์โลกเพื่อประสาทพรให้เกิดความสงบสุขให้เกิดน้ำท่าอุดมสมบูรณ์และก็ช่วยคุ้มครองมนุษย์โลกให้ปลอดภัยตามความเชื่อการเสด็จลงมาของพระอิศวรนั้นต้องเสด็จลงมาในเดือนอายถือว่าเป็นปีใหม่ของชาวพราหมณ์ฮินดูนั่นเองครับ
อืมค่ะ ปัจจุบันประเพณีแห่นางดานนี้ก็กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเลยค่ะ โดยมีขบวนแห่นางดาน การโลชิงชา มีเพียงแห่งเดียวของประเทศไทย โดยการจัดงานในปีนี้ ริ้วขบวนแห่นางดานก็ได้เคลื่อนตัวออกจากบริเวณหอพระอิศวรไปตามถนนราชดำเนิน มุ่งเข้าสู่สวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราช สนามนาเมือง เพื่อประกอบพิธีตรียัมปวายและโลชิงชา และกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้ร่วมงานนักท่องเที่ยวได้ชมความอลังการการสวยงามนี่แหละนะ